ย้อนกลับไปในวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2010 ณ เหมืองใต้ดินแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณทะเลทรายอาตากามาในเมืองซานโฮเซที่ประเทศชิลี มันคือช่วงเวลาบ่ายซึ่งขณะนั้นคนงานเหมืองกำลังทำงานกันตามปกติ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรงจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงการระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว กลุ่มฝุ่นควันต่างคละคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วเหมือง จากนั้นไม่นานเมื่อเหตุการณ์สงบลง สิ่งที่พบตรงหน้าก็คือก้อนหินขนาดมหึมาและนี่อาจเป็นสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งมันหนักกว่า 700,000 ตันโดยมันร่วงลงมาขวางทางการเข้าและทางออกของเหมือง ต่อมาเหล่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เริ่มทำงาน โดยขั้นแรกทำการค้นหาผู้รอดชีวิตและตรวจสอบแรงงานที่ทำงานอยู่ในเหมืองนี้ แต่ทุกอย่างไม่ง่ายดายเช่นนั้นเมื่อเหล่าหินที่ถล่มลงมาคืออุปสรรคอันใหญ่หลวง เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตทุกคนต้องทำงานอย่างหนักและระมัดระวังเป็นพิเศษ พื้นที่ดังกล่าวถูกทำลายล้างอย่างหนักจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเหลือผู้รอดชีวิต และเราไม่รู้เลยว่าเหมืองแห่งนี้ ได้กักขังคนงาน 33 คนไว้ใต้ดินที่อยู่ที่ความลึก 2,300 ฟุต หรือราว 700 เมตรด้วยซ้ำ ในขั้นแรกทีมกู้ภัยได้พยายามเข้าให้ถึงปล่องระบายอากาศที่มีบันไดติดตั้งเอาไว้สำหรับเป็นทางออกฉุกเฉิน ตามกฎระเบียบความปลอดภัยปล่องระบายอากาศนี้จะมีบันไดเพื่อให้เข้าไปถึงใต้เหมืองแต่แล้วบันไดนี้กลับไม่มี มันอาจถูกทำลายไปขณะที่เหมืองถล่มหรือบางทีปล่องนี้อาจไม่ได้ติดตั้งสิ่งนี้เอาไว้เลย แต่นี่ไม่สามารถหยุดความมุ่งมั่นของเหล่ากู้ภัยได้ ทีมกู้ภัยจึงพยายามลงไปตามช่องระบายอากาศโดยไม่รู้ว่าจะค้นพบผู้รอดชีวิตหรือไม่ และหลังจากผ่านเวลามาหลายชั่วโมงในการค้นหาเส้นทางในช่องระบายอากาศ ในที่สุดทีมกู้ภัยหลักก็พบช่องระบายอากาศที่นำไปสู่ด้านล่างของจุดถล่ม แต่เดิมช่องระบายอากาศนี้ใหญ่โตมากแต่มันถูกแรงกระแทกจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม ด้วยหินที่ถล่มลงมาทับปล่องระบายอากาศนี้ทีมกู้ภัยต้องเร่งหาอุปกรณ์เพื่อที่จะทะลวงก้อนหินที่ทับถมเหล่านี้ออกไปให้ได้ และหลังจากหลายชั่วโมงในความพยายามของทีมกู้ภัยความหวังกลับเริ่มเลือนลางอีกครั้ง เมื่อในวันที่ 7 สิงหาคม เสียงดังกึกก้องครั้งที่สองก็เริ่มดังสนั่นในทางเดินของเหมือง การพังทลายครั้งที่สองได้เริ่มต้นขึ้น ช่องระบายอากาศและเส้นทางต่างๆถูกทำลายและณจุดนี้ไม่มีหนทางใดที่จะลงไปสู่ด้านล่างได้อีกแล้ว ทีมกู้ภัยต้องหาวิธีอื่นเพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงจุดที่คาดว่าอาจมีผู้รอดชีวิตติดอยู่ในนั้น ในขณะที่บนพื้นดินกำลังพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง อีกฝั่งผู้ที่ติดอยู่ใต้ดินก็ต้องพยายามดิ้นรนให้มีชีวิตรอดเช่นกัน กลุ่มคนงานพยายามรวมกลุ่มกันให้อยู่ในที่ห้องพักฉุกเฉิน ซึ่งเป็นห้องปิดที่ปลอดภัยและมั่นคง ซึ่งมีขนาดประมาณ 50 ตารางเมตร โดยมีม้านั่งยาว2ตัวพร้อมปล่องอากาศที่ไว้สำหรับหายใจ อีกทั้งที่พักพิงฉุกเฉินยังมีน้ำและอาหารสำหรับกินได้ประมาณ 3-4 วัน และอย่างน้อยที่สุดตอนนี้กลุ่มคนงานก็ปลอดภัย หัวหน้าคนงานหลุยอูซัวซึ่งติดอยู่ใต้ดินกับกลุ่มลูกน้องของเขานั้น ได้รับความท้าทายในการบังคับบัญชาเพื่อพาลูกน้องของเขาให้มีชีวิตรอดหลังจากเหมืองถล่ม เขาสั่งให้ลูกน้องของเขารวมกลุ่มกัน ในขณะที่เขาพาคนงานเหมือง3คนไปสำรวจอุโมงค์ที่ยังไม่ถล่มประมาณ2 กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการถล่มครั้งใหญ่ จากนั้นอูซัวจึงกำหนดกฎและข้อบังคับชุดหนึ่งที่เข้มงวดและมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของคนงานเหมือง เขาสั่งให้แบ่งอาหารฉุกเฉินให้เหลือน้อยที่สุด โดยให้ปลาทูน่า2ช้อนโต๊ะและนมครึ่งแก้วทุกๆ 48 ชั่วโมง แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นอาหารก็จะอยู่ได้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครบอกได้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการค้นหากลุ่มคนเหล่านี้ และไม่ต้องพูดถึงการช่วยชีวิตให้ครบทั้งหมด ณ จุดนี้สถานการณ์ดูเลวร้ายมาก อูซัวก็เข้าใจถึงความร้ายแรงของสถานการณ์เช่นกัน และรู้ได้ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้จะลงเอยด้วยความยากลำบากเพียงใด ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอูซัวรับหน้าที่ผู้นำอย่างใจเย็นและรวบรวมสติคนงานและเริ่มจัดระเบียบสิ่งต่างๆทั่วทั้งกลุ่ม โดยแบ่งกลุ่มกันเพื่อซ่อมแซมความเสียหายจากเหมืองที่ถล่ม และยังมีการร่วมกันสวดมนต์เพื่อให้คนเหล่านี้มีกำลังใจดีขึ้น และบางคนก็ทำหน้าที่เป็นหมอเพื่อดูแลสภาพร่างกายและจิตใจของกันและกัน การได้รับแสงแดดที่ไม่เพียงพอและความเครียดเป็นเวลานานเช่นนี้สามารถนำไปสู่ปัญหาโรคทางจิตได้ ดังนั้นจึงมีความสำคัญมากที่พวกเขาจะต้องรักษาความรู้สึกของสังคมและชุมชนที่นั่น การที่ทุกคนหัวเราะร่วมกันและดูแลซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพื่อเอาชีวิตรอด และในตอนนี้เป็นเวลาหลายวันแล้วที่แรงงานอาศัยอยู่ในเหมืองที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่นซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดินราว 2,300 ฟุต และโปรดจำไว้ว่าพวกเขายังคงไม่มีลาดเลาว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะได้รับการช่วยเหลือ ส่วนด้านบนนั้นทีมงานกู้ภัยก็พยายามหาวิธีเข้าค้นหากลุ่มคนเหล่านี้ และเมื่อทีมกู้ภัยดูแผนที่ของเหมืองก็คาดเดาว่าบริเวณใดคือตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะเจาะลงไป พวกเขานำแท่นขุดเจาะความเร็วสูง 9 แท่นเข้ามาในพื้นที่ และในอีกไม่กี่วันถัดมาก็มีการขุดเจาะหลายหลุม โดยจะเจาะในพื้นที่เฉพาะและหลุมเจาะจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 16 เซนติเมตร เนื่องจากลักษณะของหินใต้ดินบางชนิดมีลักษณะเป็นคลื่น มันจะเบี่ยงทิศทางของสว่านทำให้สว่านเคลื่อนออกไปไกลจากเป้าหมายหลายร้อยฟุต ดังนั้นทีมขุดเจาะต้องคำนวณความโค้งของสว่านและเบี่ยงทิศทางกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด และพวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลา การเจาะครั้งแรก ได้เจาะลึกลงไปราว 1,000 ฟุต แต่ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตแม้แต่น้อย เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันการเจาะครั้งที่2ก็เกิดขึ้น โดยอยู่ที่ความลึก 1,600 ฟุต และก็ไม่มีสัญญาณของแสงสว่างใดๆเลยเช่นเดิม เวลาผ่านไปตอนนี้มีทางเลือกในการขุดเจาะเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการเจาะเข้าไปในเขตหลบภัย ซึ่งอยู่ลึกลงไป 2,300 ฟุตในเหมือง ทีมกู้ภัยคาดเดาว่านี่เป็นที่สุดท้ายที่กลุ่มคนงานจะพักอาศัยได้ แต่จะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์กว่าจะไปถึงตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตามทีมกู้ภัยก็ยังคงเดินหน้าต่อไปและเริ่มขุดเจาะอีกครั้งแม้ว่าจะใช้เวลานานก็ตาม โอกาสที่คนงานเหล่านี้จะยังคงอยู่ในสภาพเช่นเดิมหลังจากผ่านไปนานขนาดนี้ดูจะน้อยมาก และเมื่อเข้าใกล้จุดที่คาดว่าผู้คนเหล่านี้หลบอยู่ทุกคนต่างรอคอยอย่างมีความหวัง และในวันที่ 22 สิงหาคมหลังจากผ่านมาราว3สัปดาห์ ในที่สุดหัวสว่านขุดเจาะนี้ก็พุ่งทะลุเข้ามายังเพดานห้องหลบภัยที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินถึง 2,260 ฟุต และทีมกู้ภัยก็ได้ยินอะไรบางอย่าง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าได้ยินเสียงกระแทกเบาๆดังก้องขึ้นไปบนสว่าน สิ่งนี้ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งมันราวกับว่ามีคนทำอะไรกับหัวเจาะนั้น และเมื่อทีมกู้ภัยนำหัวเจาะกลับขึ้นมาบนหลุม มันเป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมงที่รอหัวเจาะนี้ขึ้นมาอย่างมีความหวัง และหลังจากผ่านไป 6 ชั่วโมงหัวสว่านก็เคลื่อนตัวผ่านพื้นอย่างช้าๆออกมาจากพื้นดินและทีมงานก็รีบไปที่นั่นทันที สิ่งที่ปรากฏบนปลายสว่านที่เพิ่งเคลื่อนตัวไปถึงเปลือกโลกและกลับมาบนผิวดิน ก็คือมีบางอย่างที่ผูกติดมาด้วย มันคือข้อความที่ว่าพวกเราทั้ง 33 คนยังสบายดีและอยู่ด้านล่างนี้ ทุกอย่างราวกับปาฏิหาริย์นาทีนั้นทุกคนต่างโห่ร้องดีใจกันอย่างมาก เป็นเวลากว่า 3 สัปดาห์ในที่สุดทีมค้นหาก็พบกับความสำเร็จ แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ปัญหาใหญ่ก็คือทีมกู้ภัยจะนำคนงานเหล่านี้ออกมาได้อย่างไร จากการขุดหลุมขนาด 16 เซนติเมตรลงไปตรงนั้นได้ใช้เวลาเกือบ 3 สัปดาห์แล้ว หากพวกเขาต้องการจะขุดหลุมให้กว้างพอที่จะขนคนขึ้นมาได้นั้น ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน และการขุดหลุมช่วยเหลืออาจใช้เวลานานถึง 3 เดือน หรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อยที่สุดหลุมเจาะเล็กๆเหล่านี้ก็สามารถใช้เป็นอุโมงค์สำหรับขนย้ายสิ่งของและเสบียงสำคัญที่จำเป็นไปให้คนงานเหมืองได้ แต่พวกเขาจำเป็นต้องขุดหลุมนี้ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นระหว่างการขุดหลุม อาจทำให้เกิดความล่าช้าเป็นเวลานานหลายเดือน ต่อมาทีมกู้ภัยก็ได้วางแผนงานเพื่อใช้ปฏิบัติการขุดเหมืองนี้ 3 ปฏิบัติการ ซึ่งได้แก่แผน A แผน B และแผน C เริ่มต้นที่แผน A ก็คือการขุดเจาะลงไปที่ความลึกประมาณ 680 เมตร โดยเป้าหมายอยู่ตรงบริเวณเหนือที่หลบภัยที่ทั้ง 33 คนร่วมกันใช้ชีวิตอยู่ เครื่องเจาะของแผน A นี้ถูกส่งตรงมาจากประเทศออสเตรเลียที่มีชื่อว่า Stada 950 ซึ่งเอื้อเฟื้อโดยบริษัทเมอร์เล่แอนโดเบิร์ตโดยมีน้ำหนักถึง 31 ตัน ถือเป็นเครื่องเจาะเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเริ่มขุดเจาะในวันที่ 30 สิงหาคม ถัดมาก็คือแผน B โดยจะขุดเจาะลงไปที่ความลึกประมาณ 620 เมตร ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือจุดที่ห่างจากจุดที่คนงานใช้หลบภัยประมาณ 100 เมตร และใช้เครื่องมือแบบสว่านลมที่ชื่อว่า T130XD เครื่องเจาะนี้ใช้เพื่อขยายหลุมเจาะที่มีอยู่หลุมหนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่ส่งกล้องพาโลมาลงไปหาผู้ประสบภัย โดยประกอบด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญหลายทีมและค้อนเจาะเฉพาะทาง ขั้นแรกจำเป็นต้องขยายขนาดสว่านในหลุมขนาด 15 เซนติเมตรให้ใหญ่ขึ้นเป็นหลุมขนาด 30 เซนติเมตร จากนั้นจึงขยายขนาดอีกครั้งเป็นหลุมขนาด 70 เซนติเมตร โดยหัวเจาะนี้จะเริ่มต้นทำงานในวันที่ 5 กันยายน และสุดท้ายก็คือการขุดเจาะแผน C โดยจะขุดเจาะลงไปที่ความลึกประมาณ 600 เมตร ซึ่งจะห่างจากเป้าหมายของแผน B ออกไปอีกเล็กน้อย จะใช้เป็นเครื่องเจาะน้ำมัน IG 421 ซึ่งในทางทฤษฎีสามารถเจาะรูได้กว้างพอตลอดแนว โดยไม่ต้องขยายหลุมเจาะในแผน B ที่มีอยู่ และเครื่องเจาะนี้ยังเร็วกว่าเครื่องเจาะเหมืองในทางเทคนิค โดยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน ทีมกู้ภัยรู้ว่ามันยากมากที่จะเล็งเครื่องเจาะขนาดใหญ่เหล่านี้ไปที่เป้าหมายที่เล็กเช่นนั้นได้ แต่หลายคนรวมทั้งครอบครัวผู้ประสบภัยต่างมีความหวังสูงมากสำหรับแท่นขุดเจาะทั้งหมด และเมื่อเริ่มปฏิบัติการตามแผนงานที่ได้ระบุไว้ข้างต้น ในที่สุดคนงาน 28 คนจากทั้งหมด 33 คนก็ปรากฏตัวในวิดีโอที่มีความยาวประมาณ 40 นาที ซึ่งบันทึกด้วยกล้องขนาดเล็กพาโลมา วิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าคนงานส่วนใหญ่มีสุขภาพจิตที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงแม้จะกินอาหารไม่อิ่มท้องก็ตาม โดยคนงานส่วนใหญ่ถอดเสื้อและมีเคราเต็มใบหน้า พวกเขาทั้งหมดมีเหงื่อออกมาก เนื่องจากภายใต้อุณหภูมิที่ร้อนถึง 35 องศาเซลเซียส คนงานเหมืองบางคนดูผอมมากและบางคนก็เขินกล้อง วิดีโอนี้มักจะแสดงให้เห็นบรรยากาศที่เป็นบวกและสดใสแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายก็ตาม โดยในระหว่างที่รอปฏิบัติการกู้ชีวิตทั้ง 3 แผนนั้น สิ่งที่ทีมกู้ภัยจะต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือการบำรุงสภาพจิตใจของคนงานทั้ง 33 คนที่อยู่ใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นการให้ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การนาซาและผู้เชี่ยวชาญด้านเรือดำน้ำที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในแง่การต้องดำรงชีวิตในพื้นที่ที่มืดมิด ทั้งนี้เพื่อมาให้คำแนะนำและฟื้นฟูสภาพจิตใจ และอีกหนึ่งปัญหาของกลุ่มคนงานก็คือการกินอาหาร หลังจากถูกจำกัดการกินเป็นเวลานานจะทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อย และอาจถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าหากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง ในแง่ของสุขภาพร่างกาย ทีมงานยังมีการจัดทำตารางการออกกำลังกายมาให้กับคนงาน เพราะนอกจากจะทำให้พวกเขามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วนั้น มันยังช่วยในแง่ที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีเวลาว่างมากเกินไปจนทำให้เกิดความเครียดสะสมได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งจากทั้ง3แผนการ มันก็ต้องใช้ความอดทนรอคอยอีกนานหลายเดือน นอกจากนี้สิ่งที่คนงานเหมืองทั้ง 33 คนต้องทำคือการเริ่มต้นควบคุมหรือลดน้ำหนักตัวอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพื่อให้คนงานทุกคนมีน้ำหนักและรูปร่างไม่เกินขนาดและน้ำหนักที่แคปซูลลำเลียงฟีนิกซ์จะรองรับได้ อย่างไรก็ตามในที่สุดก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น แผน B ได้ฝ่าแนวป้องกันใต้ดินและได้ดำเนินการขั้นตอนแรกเสร็จสิ้นแล้ว นั่นก็คือการขยายหลุมเจาะซึ่งตอนนี้หลุมเจาะกว้าง 30 เซนติเมตร แต่ถ้าหากจะรองรับคนงานหลุมเจาะจะต้องขยายให้ได้ถึง 70 เซนติเมตร ดังนั้นหนทางยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงเป้าหมายที่เราทุกคนตั้งไว้ และในที่สุดแผน B ก็เป็นจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยเครื่องขุดเจาะได้ขยายโพรงให้มีขนาดกว้างประมาณ 70 เซนติเมตรได้สำเร็จ ซึ่งมันกว้างมากพอที่จะนำแคปซูลลำเลียงฟีนิกซ์หย่อนลงไปได้แล้ว โดยยานลำเลียงลำนี้มีน้ำหนัก 419 กิโลกรัม กว้างราว 53 เซนติเมตร และสูงถึง 4 เมตร และกลุ่มคนงานทั้ง 33 ชีวิตก็พร้อมกลับมายืนบนผิวโลกอีกครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กินเวลาราว 69 วันแล้ว กว่าทุกอย่างจะเตรียมพร้อมและสมบูรณ์แบบที่สุด และเวลาประมาณเที่ยงคืน ฟลอเรนซิโอ อาวาลอส คุณพ่อลูกสองวัย 31 ปี กลายเป็นคนงานเหมืองคนแรกที่ได้รับความช่วยเหลือโดยใช้เวลาขึ้นจากใต้เหมืองประมาณ 15 นาที จากนั้นก็ลำเลียงจนเหลือคนสุดท้ายก็คือหลุยอูซัวหัวหน้าคนงาน ในที่สุดคนงานทั้ง 33 คนก็ขึ้นมายืนบนพื้นดิน ซึ่งรวมระยะเวลาในการพาทั้งหมดขึ้นสู่พื้นโลกประมาณ 22 ชั่วโมงครึ่ง และประชาชนในชิลีต่างตะโกนกู่ร้องก้องประเทศด้วยความดีใจ เรื่องราวของภัยพิบัติที่ไม่คาดคิดครั้งนี้ ได้แสดงให้เราเห็นเรื่องราวแห่งความเข้มแข็งและความกล้าหาญ รวมถึงเรื่องราวของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการลองผิดลองถูก และนอกจากนี้มันยังทำให้เรารับรู้ว่าภัยพิบัติบนโลกเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ